เอ๊ะเหรอ
ฮะ
เอ๊ะเหรอ
อย่างนะ
ทิชชู่
เอ๊ะเหรอ
อย่างเงี้ย
ทิชชู่
เอ๊ะ
เร็ว
อย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ทิชชู่
ไปยัง
เอ๊ะ
ไปยัง โอ้ โอ้เออ
เอ๊ะเฮ้ย
ไม่ผ่าน
เอาแล้วแล้ว
บอนั่งเบิ้งหนูกินก่อน
มาแล้ว
หนูเพิ่งกินได้สองลูก
กินข้าวแล้ว
ที่หนึ่งจะเรียนอ่ะ
มันจะเอามาคุมมาใจแบบไป
ออกไปจะได้สด
มึงมา ไม่ยังเป็นเจ้าของห้องนะ
เจ้าของช่องพักแล้วตาหนูแล้ว หนูมานั่งแกะให้ดูนะว่าวิธีกินกินยังไง
ยินดีให้เขามันมา
ว่าทำยังไงวะ เราต้องเตรียมกรรไกรมา
เฮ้ยเอากรรไกรไปตัดเล่นมันจะเป็นสนิม
เพราะว่า
ตีหนึ่งให้เขามาไหนมีตีหนึ่งให้เขามา แม่ได้เล่น TikTok วะ
ไม่ได้ละ
กูว่าเล่น TikTok มันเป็นนายหนาเลยเด็ก
ค่ะ
กูติดตามแม่เกือบ200 กว่าคนหรอ
วัยรุ่น YouTube ยาวไปยาวไป
วัยรุ่นอยู่นี่เดี๋ยวไป
ใครยังอยู่ กดหนึ่ง ใครไม่อยู่ก็ไป อุ้ย แม่มันเป็นจังเสีย
พอละพอละ
ไม่พอ ดีไม่พอขออภัยที่ฉันใส่ใจ
เอาทิชชู่มาหน่อยบ้าง
ขอโทษเลยนะ
บอก
ใส่เอามา
ลูกกับพี่หมู
น้องเธออยู่ไหนเธอพูดมา
เอามาใส่
แม่น้องน้องมาย้ำเสียง
โอ้จมูก
โอ้ยพ่อแม่
สวัสดี5 ล้านคนดูจ้า
แกเนี่ย พี่มุกแกครับพี่มุกแกครับพี่มุกแก เขาแก่ครับ
โอ้ยหนูลืมบอก ว่าแกะเสร็จแล้วว่ามันจะได้ยังไง แล้วก็กินเลยแซ่บ
ว่ากินแล้วก็อ้วน เหมือนหมูป้าน
เหนียวมือมาก
จะเป็นสารเลวสารลาเด้อ
โอ้ เหนียวมือ
เป็นอย่างนี้มุก
ๆแม่ให้น้ำเย็นใจมือ
มุกแล้วมันต้องของเกมมันแน่
เนี่ยบันดึกแล้ว โอ้ยเนาะ
แอบบอลลูนไหน มุกแอบบอลลูนไหน
มาทิชชู่มา
แอบบอลลูก
เลือด
ฮะ
เลือด บอส เลือดนั่นคือ ปัดใช่ อันที่สี่ ตัวไอพีอ่ ไอพีอ่ะ
พอแล้ว
สองหน่วยนี้นะ
ไปเอาน้ำไหม
มึงว่า
พอแล้วมันดึกแล้วไปแขวนไว้พอแล้ว
มึงบ่ได้จังไหน
จิบจิบพานอนแล้วดึกแล้ว
มึงบ่ได้จังไหน
ขออีกลูกหนึ่ง
ยี่สิบ
แม่เช็ดแล้วน่ะ เอาออกอีกแล้วเปื้อนอีกแล้ว
24 เมษา
เก็บใส่คืนเลย
กิน
โอ้ยเนาะ
หนูรักแม่นะคะหนูให้แม่เก็บ
มึงทำไมกูขอแล้วมันก็เป็นสิมุก
โอ้ยบอกว่ามันดึกแล้ว
ทำไมมึงขอมามันก็เป็นสิ
เอาออกเลย มันจะล็อกระบบของแม่
เคดูยูติ๊กต็อก
บัวเก็บไว้กูสิเบื้องหนัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วดึกแล้วจะไปเข้าห้องน้ำ
พี่มุกทำร้ายหนู
เห็นไหมเขาเข้ามาดูหนูไม่ได้ดูแม่
มามา แล้วมึงไป บัวมา
เห็นยัง
มาใจแล้วจะปิดไล่แล้วจะลงไล่แล้วจ้า ไปลงไปข้างล่าง
อีอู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 
โอ้บอกว่าอย่าเสียงดัง
เออ
เดี๋ยวขอลงไล่ก่อนนะจ้า เจอกันใหม่